อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาบอนสีชายชลมานำเสนอ สวัสดีพี่ๆที่รักบอนสีทุกๆท่านด้วยนะครับ พี่อันนี้จะเป็นไซส์ตั้งแม่ของร้านเรานะครับ จะเป็นต้นแม่นะครับ พี่ชายชลเราจะเก็บเน้นเก็บป้ายสวยๆเอาไว้ทำแม่นะครับพี่ อ่าแล้วก็จะทำจะทำลูกทำจำนวนออกมาแบ่งนะครับ มีจำนวนออกมาแบ่งนะพี่ อันนี้ให้ดูไซส์แม่นะครับ ไซส์ต้นแม่นะ ต้นลูกก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต้นลูกจะมีราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทถึง สามร้อยเก้าสิบ นะพี่นะ นะครับ นี่ก็จะเป็นไซส์แม่หนึ่งต้นครับ ดูป้ายครับพี่สวยครับ ป้ายโหดๆเลยนะครับ <coughs> อ่าแล้วก็จะมีพรพระร่วงนะครับ พี่พรพระร่วงนะ พรพระร่วงครับ เราทำจำนวนไว้แล้วนะพี่นะ พรพระร่วงทำจำนวนไว้แล้วนะครับ ต้นละสองร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆต้นละสองร้อยห้าสิบนะ บอนทางร้านเราจะขายบอนกัดสีแล้วนะครับ จะเป็นไซส์ที่กัดสีแล้วนะสองร้อยห้าสิบนะครับพี่จะมีลูกแบ่งนะครับสองร้อยห้าสิบแล้วก็จะมีตะวันชิงภพครับพี่ บอนใบดำสาย dark ครับ ตะวันชิงภพครับพี่ให้ราคาเดียวกันไปเลยครับพี่จำนวนลูกนะ มีจำนวนแบ่งนะครับ ให้ราคาเดียวกันไปเลยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ท่านใดสนใจผมพิมพ์เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วนะพี่นะ เพิ่มมาได้เลยนะครับ เพิ่มใส่เบอร์โทรไปเลยนะพี่ เพิ่มไลน์เข้ามาชมรูปก่อนได้นะครับ เข้ามาชมกันได้พี่นะครับ หรือจะโทรก็ได้นะครับ พี่เบอร์โทรอยู่ด้านบนครับ